อัปเดตสถานการณ์โควิด -19 เกี่ยวกับคอนโดของประเทศไทย สวัสดีครับ ผมโค้ชณัฐนะครับ วันนี้โค้ชอยากจะมาอัปเดตสถานการณ์ของโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ซึ่งเป็นไวรัสที่ตอนนี้เนี่ยคนไทยและก็ทั่วโลกให้ความตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ของไทยเองเนี่ยก็มีติดเชื้อไปแล้วถึง 45 คน แล้วที่น่าเศร้าก็คือเสียชีวิตไปแล้วด้วย 1 รายทำให้ตอนนี้นะครับวงการอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะเกี่ยวกับคอนโดเนี่ยก็ตื่นตัวเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลย เพราะคอนโดเป็นแหล่งศูนย์รวมของ ผู้พักอาศัยหลายชาติมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียว มีทั้งชาวยุโรป ชาวจีน ชาวญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็หลายชาติเลยนะ คอนโดที่โค้ชตอนนี้อยู่เนี่ยก็คือเดอะลุมพินี 24 ซึ่งคอนโดที่โค้ชปล่อยเช่าก็เป็นผู้เช่าต่างชาติเช่นเดียวกัน ก็มีทั้งชาติเกาหลี ชาติอเมริกา ชาติอังกฤษนะ รวมไปถึงหลายๆ คนก็มีผู้เช่าเนี่ยเป็นชาวฮ่องกงก็มีชาวจีนก็มีเยอะมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ทางคอนโดเองทางนิติเองก็ตื่นตัวมากเลยกับการที่จะป้องกัน ว่าทำยังไงไม่ให้คอนโดเนี่ยเป็นจุดที่แพร่เชื้อติดไปกับลูกบ้านได้หรือว่าผู้เช่าหรือว่าเจ้าของร่วมได้นะครับ วันนี้โค้ชก็เลยมีข้อมูลอัปเดตมาจากคอนโดเดอะลุมพินี 24 แต่ก่อนอื่นเนี่ยโค้ชจะให้ดูวิวก่อนนะครับ วันนี้โค้ชอยู่บนวิวชั้น 41 สวยงามไหมครับ สวัสดีครับพี่สุภาพโอ้โหมีคนมาดูไลฟ์กับโค้ชแล้วด้วยนะครับตอนนี้โค้ชอยู่ชั้น 41 ของเดอะลุมพินี 24 ซึ่งโค้ชมีห้องปล่อยเช่าที่นี่ทั้งหมด 2 ห้องเป็น 2 bedroom แล้วก็วันนี้นัดเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาเช็คของนะครับ เพราะว่าผู้เช่าเขากำลังจะย้ายออกเป็นผู้เช่าต่างชาติ โดยปกติแล้วถ้าเป็นผู้เช่าต่างชาติเนี่ยเขาจะเข้ามาดูของก่อนว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเฟอร์นิเจอร์ของเรา หรือแม้กระทั่งเพดานฝ้าหรือพื้นหรือผนังเนี่ยมีการชำรุดเสียหายหรือเปล่า พอเราเช็คเสร็จปุ๊บเราก็แจ้งเข้าไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีก 5 วันตอนเขา move ออก เราก็มาแจ้งว่าตรงนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง ให้เขาเตรียมตัวล่วงหน้าก่อน โค้ชก็เลยมาเช็คในวันนี้ แล้วก็ถือโอกาสมาอัปเดตสถานการณ์ของโควิด -19 เกี่ยวกับคนที่อยู่ในคอนโด ว่าจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็ระวังยังไง เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันรุนแรงขึ้นนะครับ ของไทยเนี่ยยังไม่เข้าสู่เฟส 3 แต่เพื่อให้เข้าสู่เฟส 3 ได้ช้าที่สุดเนี่ยเราต้องร่วมมือกัน แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของคนไทยทุกคนเลยจริงๆ โค้ชก็อยากจะเอาไลฟ์วันนี้เนี่ยมาเป็นข้อมูลเพื่อให้พวกเราเตรียมตัวกัน เอาละครับสำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์กับโค้ชในครั้งนี้ อย่าลืมช่วยทักทายกันมาหน่อยนะ ว่าตอนนี้ได้ยินเสียงภาพชัดไหมก่อนที่โค้ชจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:40 ก็หลายๆคนก็ยังทำงานอยู่ หลายๆคนก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ใครที่มาดูไลฟ์กับโค้ชก็ช่วย เข้ามาทักทายกันนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพราะวันนี้ข้อมูลนี้สำคัญเลยทีเดียว อันดับแรกให้ดูก่อนนะ นี่คือสระว่ายน้ำที่สวยงามมาก เหมือนมารีนา ที่สิงคโปร์เลยนะ เหมือนมารีนาเบย์เลยนะ โดยปกติจะมีคนเนี่ยมาว่ายน้ำเยอะมากเลย แต่พอมีข่าวของโควิด -19 ก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้ามาน้อยมากเลย แทบจะไม่อยากมาเล่นแล้ว เพราะว่าไวรัสเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในน้ำได้ประมาณ 4 วันเลยนะ ถ้าเกิดมีใครไอหรือจาม ก็ทำให้หลายๆคนกลัวไม่ค่อยกล้าลงน้ำโค้ชเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบว่ายน้ำมาก แต่พอมีเหตุการณ์นี้โค้ชก็ว่ายน้ำน้อยลงแล้ว ก่อนที่โค้ชจะ Update ข้อมูลนะ เพิ่งได้ข่าวมาล่าสุดก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.เนี่ยก็มีโปรโมชั่นที่จะช่วยลดดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าที่มีผลกระทบ ก็คือว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มที่ มีผลกระทบกับไวรัสโคโรนาอย่างเช่นกลุ่มของไกด์หรือว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมหรือแม้กระทั่งพนักงานที่อยู่ในโรงแรมรวมไปถึงคนที่ต้องมีการค้าขายอะไรก็แล้วแต่ขายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วมีผลยอดขาย drop ลงเนี่ยธนาคารอาคารสงเคราะห์ใจดีมากเลยลดดอกเบี้ยลงมาเหลือแค่ 1% มีระยะเวลาทั้งหมดแค่ 4 เดือนเท่านั้นถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มนี้ก็สามารถเข้าไปยื่นขอเรื่องลดดอกเบี้ยได้จนกระทั่งถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับมิถุนายนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกเรื่องนึงที่เราช่วยๆกันก็ลดดอกเบี้ยไปได้เยอะเพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติลดลงมาเยอะมากเอาละตอนนี้โค้ชจะขอเริ่ม อธิบายก่อนว่าณสถานการณ์ตอนนี้นะครับสิ่งที่ทางนิติหลายๆที่เนี่ยเขาได้ทำการรณรงค์ก็คือว่าอันดับแรกเลยนะเขาจะเพิ่มการทำความสะอาดวันนี้โค้ชก็เจอแม่บ้านจากเดิมเนี่ยอาจจะทำแค่วันละครั้งบางที่อาจจะ2ครั้งตอนนี้เพิ่มมาทุกๆ3ชั่วโมงแล้วแล้วก็จะมีการใช้แอลกอฮอล์นะครับเช็ด ตามพื้นหรืออุปกรณ์พวกฟิตเนสอย่างเงี้ยเดี๋ยวโค้ชจะพาไปดู แล้วก็มีการปิดทางเข้านะครับอย่างเช่นโดยปกติสระว่ายน้ำเนี่ยเราจะเข้าได้โอ้โหหลายทางเลยเพราะว่าประตูสามารถเปิดได้เกือบทุกบานตอนนี้ก็จะปิดให้เหลือเพียงแค่ประตูเดียวเพื่อทำการควบคุมและไม่ให้เกิดการสัมผัสหลายจุดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวโค้ชจะพาไปดูนะ เนี่ยตอนนี้มี คนว่ายน้ำแค่คนเดียวเองประตูนี้ก็ปิดนะครับ ปกติเราจะเข้าออกประตูนี้ได้แต่ตอนนี้ก็ปิดแล้วเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเข้าที่จุดเดียวเพื่อจะควบคุมในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็อาจจะมีการเช็คได้รายละเอียดได้มากขึ้นอย่างสระว่ายน้ำที่นี่นะก็จะมีการเช็คถ้าเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศหรือเป็นชาวต่างประเทศเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาจะขอดูพาสปอร์ตเลยว่าเดินทางกลับมาเมื่อไหร่ถ้ามาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ก็ห้ามลงสระเลยก็ต้องกักบริเวณทั้งหมด14วันโอ้ถือว่าเป็นมาตรการใหม่ที่เข้มงวดมากแต่ถ้าเป็นเจ้าของร่วมที่เป็นคนไทยก็เล่นได้ตามปกติ อันนี้จะเฉพาะคนต่างชาติที่มาถึงปุ๊บต้องแสดงพาสปอร์ตก่อนว่าคุณเดินทางมาจากที่ไหนและเดินทางมากี่วันแล้วถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ไม่เกิน 14 วันห้ามลงสระอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีมากเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไม คนถึงมาลงสระกันน้อยมากเลย ดูวิวสวยๆก่อนนะ Sorry นะครับ นี่คือจุดที่โค้ชบอกว่าทางเข้าจะเหลือแค่ทางเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็จะเขียนป้ายเอาไว้เลยนะนี่เขาบอกว่า ขอความร่วมมือและรับผิดชอบต่อสังคมงดใช้พื้นที่ส่วนกลางหากท่านเดินทางจาก ประเทศกลุ่มเสี่ยงเพื่อดูอาการและป้องกันการแพร่เชื้อไม่ปกปิดข้อมูลพร้อมแจ้งการเข้าพักของผู้อยู่อาศัยในห้องชุดของท่านใช้ประตู เข้าโถงล็อบบี้ทางเดียวเพื่อการคัดกรองการเข้าออกอาคารชุดนะฮะโปรดให้ความร่วมมือในการแสดงพาสปอร์ตก่อนเข้าใช้สันทนาการเนาะก็ถือว่าดีมากเลย แล้วอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทุกคนมาถึงปั๊บเนี่ยก็ต้องใช้เจลล้างมือ โค้ชเองก็ต้องใช้เหมือนกันนะนี่ นะฮะต้องใช้แอลกอฮอล์ที่ดีควรจะเป็นแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% นะฮะถ้าเข้มข้นมากกว่านั้นมันจะระเหยเร็วเกินไปแล้วก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยยังไม่ถูกฆ่าเลยก็ ระเหยแอลกอฮอล์ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้น 70% เนี่ยกำลังดีแต่ถ้าล้างมากๆมือก็จะแห้งเหมือนกันนะ <laughs> นี่ อันนี้เข้ามาในจุดของห้องน้ำหญิงนะฮะ อันนี้โค้ชเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวห้องน้ำชายเนี่ย อาจจะเข้าไปให้ดูแวบหนึ่ง นี่ห้องน้ำชายนะครับก็ จะเป็นห้องน้ำที่ ค่อนข้างทำความสะอาดบ่อยมากเลยเพราะว่าต้องการให้ เชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันถูกกำจัดไปได้เร็วที่สุดถ้ามันมีการติดเชื้ออะไรขึ้นมานะครับก็ถือว่าเจ้าหน้าที่ทำงานได้ดีมากเลย
ห้องน้ำชายวิวสวย
ห้องน้ำชายคอนโดของโค้ชวิวสวยไหมครับนี่สวยมากเลยนะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ถ้าชอบกดไลค์รัวๆหน่อยนะครับอ้าวสวัสดีครับเอมม่าไม่เจอกันนานเลยสวัสดีโก้แหมก็โก้เข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณมากเลยเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย สวัสดีน้องหญิงสวัสดีน้องหญิง เดี๋ยวเราพาไปดูจุดอื่นกัน สำหรับคนที่อยู่คอนโดก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามี ชาวต่างชาติเยอะจริงๆอย่างโค้ชมานี่ก็เจอหลายชาติเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเพิ่งมาจากที่ไหนกันบ้างเพราะฉะนั้น การที่เราออกมาตรการต่างๆเหล่านี้จะช่วยได้เยอะมาก โดยเฉพาะมีเจลล้างมือที่เป็นแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยเอาไว้ตามจุดต่างๆตรงเนี้ยช่วยได้เยอะเลยทีเดียวเพราะว่าการจับเนี่ยเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ใครจับเรามาบ้างเนาะเนี่ยเราจับเสร็จปุ๊บแล้วบางคนก็เผลอเอามาจับหน้าจับอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนิดนึง ส่วนมาตรการที่โค้ชบอกไปเนี่ยเมื่อกี้ที่ทวนให้ฟังนะก็คือทำความสะอาดบ่อยขึ้น อย่างเช่น ทำความสะอาดทุกๆ3ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มีการล็อกประตูอย่างที่บอกว่าให้เข้าแค่ประตูเดียว แม้กระทั่งโถงของห้องล็อบบี้นะครับโถงลิฟต์เนี่ยเราก็จะเข้าออกได้แค่ทางเดียว แล้วก็เพิ่มในส่วนของการตรวจพาสปอร์ตว่าคุณมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า อันนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และอีกจุดหนึ่งที่โค้ชอยากจะฝากเอาไว้นะฮะสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศโดยเฉพาะคนไทยเองนะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยเดินทางกลับมาเนี่ยเมื่อวานนี้โค้ชก็เจอเพื่อนคนหนึ่งก็ไปเจอเพื่อนที่เดินทางมาจากญี่ปุ่น แต่เขาเนี่ยก็มาเล่นฟิตเนสแบบนี้อันนี้ก็ต้องขอเลยนะว่าคุณก็ต้องรู้ตัวนิดนึงว่าคุณเดินทางมาจากต่างประเทศ ก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่ากักตัวเองเนี่ยอยู่ในบ้านสัก 14 วันก่อน เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้อื่นด้วยคุณอาจจะแข็งแรงนะไม่มีอาการอะไรของตัวโควิด -19 แต่ว่าคุณอาจจะเป็นพาหะได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโอ้โหมีระยะฟักตัวนานเกือบเดือนเลยทีเดียวเกือบ 30 วันถือว่านานมาก แล้วตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตนี่ก็ทะลุ 3,000 คนไปเรียบร้อยแล้วนะทั่วโลกเท่าที่โค้ชอัปเดตมา และตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงที่พีคที่สุด มันจะมีช่วงที่พีคช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภาจากการที่โค้ชได้ดูข้อมูลมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เมืองไทยเองเนี่ยก็ต้องช่วยกันทั้งประเทศเลยนะ ประชากรไทยทุกคนต้องมีส่วนร่วมตรงจุดนี้เป็นอย่างมาก แล้วที่ข่าวอัปเดตล่าสุดที่จะมีพี่น้องเราที่ทำงานอยู่ที่เกาหลีถูกไหมที่เขาเรียกว่าเป็นผีน้อยเนี่ยกำลังจะกลับเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ 5,000 คน และตอนนี้เรายังไม่มี นโยบายในการที่จะ กักบริเวณของกลุ่มนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่าจะดูแลพี่ๆน้องคนไทยกลุ่มนี้ยังไงคุณไม่ได้บอกว่าจะทอดทิ้งกลุ่มนี้นะฮะแต่ต้องมีนโยบายในการรองรับที่ดี เพราะว่ามาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงด้วย เนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่โค้ชอยากจะฝากไว้นะครับ ตอนนี้สำหรับ Update สถานการณ์ของตลาดเช่านิดนึงก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าไหนๆก็ มาที่คอนโดแล้ว คือตอนนี้ตลาดเช่าก็มีแนวโน้มที่ราคาลดลงนะในแต่ละห้อง เพราะโดนพิษของโควิด -19 เหมือนกัน จากเดิมค่าเช่าเราสมมติอาจจะที่นี่นะฮะเก็บได้ 50,000 อาจจะลดลงมาเหลือ 45,000 ก็ได้ บางห้องอาจจะลดน้อยกว่านั้นก็ได้ก็เป็นเรื่องปกติ แล้วสุขุมวิทยังเป็นย่านที่คนยังคงมีความต้องการสูงอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของ ไวรัสโควิด -19 ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าค่าเช่าเนี่ยอาจจะลดลง แล้วก็คนอาจจะยอมนะฮะ เดินทางไม่จำเป็นต้องอยู่คอนโดที่ติดรถไฟฟ้า เพราะถ้าติดรถไฟฟ้าเนี่ยค่าเช่ามันจะสูงมากเลย เขายอมให้ห่างมาสักประมาณกิโลนึงก็ได้ เพื่อที่จะได้ลดค่าใช้จ่ายในการเช่าเนี่ยลงมาได้สักประมาณสัก 20% อันนี้ก็จะเป็นอีก option หนึ่งที่ตอนนี้ Update สถานการณ์ให้พวกเราฟังสำหรับคนที่มีคอนโดให้เช่า และคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะเลือกคอนโดตอนไหนดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยติดรถไฟฟ้าได้เปรียบ แต่ตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้ พอติดรถไฟฟ้าปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดว่าราคาที่เราซื้อมันสูงมากเลยถูกปะทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะก็ยอมลด budget ตัวเองลงแล้วไปเช่าคอนโดที่เดินทางได้สะดวก อาจจะห่างไปมาสักกิโลนึงหรือกิโลครึ่งก็ได้แต่ว่าขอให้มี shuttle bus หรือว่ามีมอเตอร์ไซค์หรือว่าสามารถเดินได้สะดวกนะครับชาวต่างชาติเขาชอบเดินกันอยู่แล้วก็จะทำให้กลุ่มนี้กลุ่มคอนโดที่อยู่ห่างไปแล้วก็ค่าเช่าถูกลงเนี่ยก็มีคนเช่าได้ง่ายกว่ากลุ่มที่ติดรถไฟฟ้าแต่ราคาสูงนะฮะอันนี้เป็นการอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังในโซนสุขุมวิทยังมีคนเช่าได้อยู่แต่ว่าถ้าคนที่มี budget น้อยก็อาจจะขยับไปอยู่แถวอ่อนนุช ถ้าเกิดยัง มี budget จำกัดอีกเขาก็จะเลยไปอยู่แถวอุดมสุขนะฮะหรืออาจจะไปแบริ่งก็ได้หรืออาจจะออกไปทางโซนลาซานตรงนั้นก็ได้ ถ้าน้อยมากๆที่โค้ชเจอนะครับขยับไปอยู่นู่นเลยช้างสามเสียนแต่นี่คุณจะเป็นกลุ่มคนไทยแล้วที่แบบมี budget น้อยจริงๆเพราะแถวนั้นค่าเช่ายังคงถูกอยู่ 7-8 พันเนี่ยยังได้อยู่แต่ถ้าเกิดใครมี budget ที่ ประมาณสัก 20,000 นะครับ 15,000 ถึง 20,000 เนี่ยยังอยู่ในโซนของอ่อนนุชได้นะอ่อนนุชจนถึงประมาณพระโขนงเนี่ยยังอยู่ได้อยู่เพราะว่าไม่กี่นาทีเนี่ย ก็สามารถเข้าสู่ CBD ได้ไปสู่ อโศกได้เพลินจิตชิดลมได้ไม่ยากเลยก็จะเป็นจุดที่ตอนนี้ยังมี demand ของการปล่อยเช่าได้สูงอยู่ส่วนพระราม 9 ตอนนี้มีการแข่งขันกันสูงเช่นเดียวกันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยนะครับมีการลดราคาลงมาก็เป็นเรื่องปกตินะในทุกโซนอีกโซนหนึ่งที่โค้ชเห็นว่ามีคนถามถึงพอสมควรก็เป็นโซนแถวแถว พหลโยธินนะฮะโซนนั้นก็จะเป็นแหล่งออฟฟิศเหมือนกันแต่ว่าคอนโดที่นั่นน่ะจะมีจำนวนน้อยหน่อยก็ยังคงปล่อยเช่าได้เช่นเดียวกันนะครับ3โซนนี้ก็ยังเป็นโซนท็อปฮิตแต่ถ้าเป็นชานเมืองมากๆอย่างเงี้ยอย่างเช่น แถว สายสีชมพูอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะน้อยหน่อยพวกรามอินทราหรือไม่ก็ในโซนของโซนสายสีเหลืองอย่างเช่นลาดพร้าวเนี่ยครับก็มีกำลังเช่าแต่กำลังเช่าจะน้อยทุกอย่างส่วนใหญ่มันจะมาจากในตัวเมืองแล้วก็กระจายออกไป ตลาดเช่ายังคงไปได้นะครับแต่ตลาดอสังหาโดยเฉพาะคนที่นักลงทุนประเภทเก็งกำไรเนี่ยพวกซื้อขายใบจองพวกนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะช่วงนี้ตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในการที่จะซื้อมาแล้วขายใบจองแต่เน้นเช่าเนี่ยยังคงไปได้แต่คุณต้องเลือกของดีที่มันราคาถูกนะฮะราคาที่มัน under market price นิดหนึ่งก็ขยันในการ survey กันนิดนึงแล้วกันเนาะ เอาละครับวันนี้โค้ชก็ถือว่ามาอัปเดตข้อมูลทั้งในเรื่องของ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่ลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือแค่ 1% ระยะเวลา 4 เดือนสำหรับคนที่มีผลกระทบนะแล้วก็แนวทางในการป้องกัน โควิด -19 สำหรับนิติบุคคลหรือว่าคอนโดที่เราอยู่เนี่ยเราจะป้องกันยังไง ที่สำคัญนะอย่าลืมนะฮะ ต้องใส่หน้ากากนะครับเมื่อ 3 วันที่แล้วโค้ชไปเป็น coaching ให้กับกลุ่มงานเก่าก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันที่ต้องโค้ชน้องๆแล้วก็ต้องใส่หน้ากากก็ถือว่าจะเป็นสิ่งจำเป็นเพราะเราคุยกันใกล้ชิดมากหน้ากากถ้ามีโอกาสต้องใส่ทุกครั้งโดยเฉพาะในช่วงที่เราอยู่กับคนเยอะๆนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังคงป้องกันพวกละอองเสมหะอะไรได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วก็อยากจะฝากว่าพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าที่ขายพวกหน้ากากก็อย่าอัพราคากันมากเกินไปนะเพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกโอ้โหราคามันอัพกันได้ สูงมากเลยบางที่นี่ขายอันนึงเป็นร้อยละแล้วก็ใช้ได้แค่ 2-3 ครั้งก็ต้องทิ้งเนี่ยซึ่งจริงๆต้นทุนมันแค่ไม่ถึง10 บาทก็อยากจะช่วยให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสใช้หน้ากากกันมากขึ้นนะและใครมีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามาถามโค้ชได้นะว่าสถานการณ์คอนโดเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้โค้ชเองก็ มาเน้นในเรื่องของการ ออกแบบตกแต่งห้องนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกันสำหรับคนที่รู้สึกการแข่งขันมันสูงนะวันนี้โค้ชก็เพิ่งไป ดูห้องโค้ชมาแล้ว 2-3 วันที่แล้วโค้ชก็ไปช่วยออกแบบตกแต่งนะครับออกไอเดียในการแต่งห้องให้กับพี่ท่านหนึ่งที่จะต้องการปล่อยห้องว่าต้องทำยังไงผ้าม่านต้องเปลี่ยนไหมวอลเปเปอร์ต้องเปลี่ยนใหม่ไหมเฟอร์นิเจอร์ต้องทำสีใหม่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นก่อนหน้านู้นก็มีไป renovate บ้านให้กับน้องคนหนึ่งที่เคยมาเรียนกับโค้ชนะฮะอยาก renovate บ้านเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยตอนนี้โค้ชก็จะมาเน้นแนวตกแต่งมากขึ้นแนว renovate มากขึ้นเพื่อ up value ของคอนโดเราหรือบ้านของเราเนี่ยให้ปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน สุดท้ายอยากจะฝากว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นโควิด -19 หรือว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้นะครับยังไงเราก็ต้องมีความขยันเราอย่าให้วิกฤตตรงนี้มันลากเราไปไม่งั้นเราก็จะมีปัญหาเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยขอให้พยายามนึกว่าในสถานการณ์แบบนี้เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างให้มันก่อเกิดประโยชน์กับตัวเราเองและครอบครัวให้ได้มากที่สุดนะเพราะสถานการณ์แบบนี้จำเป็นมากที่ต้องใช้กำลังใจที่เข้มแข็งคนอื่นก็เจอครับสถานการณ์ไม่ดีแบบนี้แต่อยู่ที่ว่าใครจะมีกำลังใจในการลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ก้าวต่อไปให้ได้และโค้ชเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็เป็นระยะสั้นเนาะในสุดท้ายมันก็หายไปแต่ถ้าใครยังคง ยืนหยัด ต่อสู้แล้วก็มุ่งมั่นเดินต่อไปนะเมื่อทุกอย่างมันหายไปเราจะเป็นหนึ่งคนที่ขยับไปข้างหน้านะครับโค้ชเชื่อว่าล้มไปข้างหน้าเนี่ยดีกว่าเตะท่าอยู่กับที่หรือดีไม่ดีดีกว่าล้มแบบถอยหลังพอนึกออกไหมฮะโอเค วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับฟันฝ่าวิกฤตการณ์โควิด -19 ไปด้วยกันและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ อย่าลืมถ้าใคร ชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชด้วยและถ้าเกิดในอยู่ใน YouTube ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ